อำเภอศรีเมืองใหม่ต้นนี้ ส่วนหน้าสุดของต้นเทียนเป็นพระยาอนันตนาคราชห้าเศียรต่อมาเป็นพระยาครุฑ ลำดับถัดไปเป็นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระเกจิอาจารย์คู่อำเภอศรีเมืองใหม่และจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนกลางของฐานต้นเทียนเป็นนกหัสดีลิง เป็นชื่อนกใหญ่นะคะ อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์มีลักษณะตัวใหญ่ เป็น ลักษณะ ตัวส่วนใหญ่เป็นนก มีจะงอยปากเป็นงวงอย่างงวงช้าง ส่วนตอนท้ายตีพิมพ์ลายเป็นเทพบุตรโพธิสัตว์ ลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า
ครับและ
Ladies
เคลื่อนขบวนมาแล้วนะครับ เป็นขบวนจากโรงเรียนปทุมวิทยากรครับว่ากันว่าขบวนนี้มีศิลปินมาด้วยนะครับ หนิงหนิงคำพนางผู้ใดเนาะหนิงหนิงคำพนางศิลปินจากค่ายซองเดอบ้านครูสลาหลิววชิรารักษ์ศิลปินจากค่ายซองเดอผู้ใดนะครับยกมือแน่ นี่ น้องหลิววิทยานะครับและสาวบาลีร่วมรักกับมิสแกรนด์จังหวัดสระแก้ว ลากลาที่ผาแต้มนะครับที่เพิ่นเพลงดัง
ตั๋วแฟนว่าจั่งใดค่ะคุณหมอคะ
อ๋อตัวแฟนมาจากไหนน้ำน้อง <laughs> ตัวแฟนมาจากไหนอ๋อแมนครับ ผมเราเปิดศิลปินหลายค่ายพะโลนะครับอ้าว ตัวแฟนมาจากไหนวะ <laughs> ขอบคุณได้หลายครับ อ๋อตัวแฟนมาจากไหนแมนดีๆครับหนิงหนิงคำพนาง และขบวนของโรงเรียนปทุมวิทยากรครับ เป็นขบวนอะไรบ้างครับ
Ladies and gentlemen, here we're going to see the show from ปทุมวิทยากร School. The show name ปทุมลำเพลินเยินแสงสิน The show
และจุดนี้เป็นจุดแสดงจุดที่2นะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านได้รับชมการแสดงจากโรงเรียนปทุมวิทยากรปทุมลำเพลินเยินแสงสิน
สุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่า ความสุขให้ลังเข่าความเศร้าให้พ่ายหนี ปทุมลำเพลินมือนี้เยินแสงสีพี่น้องมวล จากหัวใจลูกหลานปทุมวิทยากรล้วนๆชวนพี่น้องมามวนเป็นแห้งใจ
ขบวนจากโรงเรียน ปทุมวิทยากรผ่านไปนะครับ ต้นเทียนที่กำลังเคลื่อนขบวนเข้ามาครับเป็นต้นเทียน ประเภท แกะสลักนะครับ
Ladies and gentlemen, this candle procession is a medium carved candle from Wat Suthat Temple. The artisan created and displayed about the fourth story of the Lord Buddha, Nemirat, a person who great devotion and the meditation to do the good deeds, to invite Chatumitra to go to see the heaven and the hell. And the last part display the heaven and the hell, which you can see those demons and the ghosts. In front of the procession isท้าวVessuwan or Vessuwana, the god of the wealth, to protect the world from devils and the darkness.
ต้นเทียนจากวัดสุทัศน์นะคะ ประเภทแกะสลักขนาดกลางค่ะ ส่วนหน้าจัดทำเป็นท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้คุมเหล่าภูตและเหล่าวิญญาณของสัตว์นรก เพื่อไม่ให้เอาวิญญาณมาก่อความเดือดร้อนให้กับโลกมนุษย์และเป็นเทพผู้ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา ส่วนข้างนะค จะลงในนรกภูมิ ส่วนตอนหลังแกะสลักเป็นราชรถของพระเนมิราช โดยมีมัคคลี เป็นผู้นำพาพระเนมิราชลงไปสู่ดินแดนนรกภูมิก่อนที่จะพาพระเนมิราชขึ้นไปยังดินแดนสวรรค์